สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่สองนะครับในภาคเรียนที่สองของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับซึ่งวันนี้เราจะไปพูดกันถึงเรื่องความสำคัญของสุขบัญญัติแห่งชาติครับนักเรียนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับวันนี้ ก็เช่นเคยนะครับเราจะไป เข้าเรียนกันในเรื่องของ สุขบัญญัติความสำคัญนะครับความสำคัญของสุขบัญญัติแห่งชาติซึ่งยังอยู่ในหน่วยที่สามสุขภาพของเรานะครับในเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาตินะถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน คำถามก่อนนะครับหลังจากตื่น นอนตอนเช้าเนี่ยนักเรียนทำอะไรที่เป็นการดูแล สุขภาพของตนเองนะครับ หลังจากตื่นนอนตอนเช้านักเรียนทำอะไรที่เป็นการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองอ่ะลองตอบครูเติ้ลหน่อยนะครับอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเว้นระยะเวลาให้ตอบนะครับ สาม สอง หนึ่ง let's go โอเคนะครับสำหรับครูเติ้ลแล้วเนี่ยก็จะเป็นการหลังจากตื่นนอนตอนเช้านะครับทำอะไรบ้างเป็น พับผ้าก่อนเออพับผ้าถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพไหมเป็นนะครับเป็นการดูแลสุขภาพเพราะว่า เราเป็นการดูแลที่หลับที่นอนเป็นการดูแลข้าวของเครื่องใช้นะครับพับผ้าห่มก่อนนะครับหลังจากพับผ้าห่มก็จะไป ล้างหน้าแปรงฟันนะครับแล้วก็อาบน้ำเนาะ ก็จะประมาณนี้ใครตอบเหมือนครูเติ้ลบ้างยกมือ ใครตอบไม่เหมือน ยกมือ ไม่เป็นไรนะครับใครไม่ตอบเลย ไม่ได้นะครับเรียนต้องตอบเนาะเราจะได้อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรฝึกทักษะนะครับในการสื่อสารด้วยเนาะเป็นการโต้ตอบกันจะได้คิดตามกันไปด้วยเนาะโอเคต่อไปครับ นักเรียนคิดว่าตนเองปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพเพียงพอแล้วหรือไม่เพราะเหตุใด เออ เดี๋ยวก่อนจะคำถามนี้นะครับ ก่อนจะคำถามนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อนเลย อ่ะ อ่ะ ให้ ให้ ให้เว้น เว้นระยะเวลาในการตอบแล้วกันนะครับ นักเรียนดูแลสุขภาพตนเองเพียงพอแล้วหรือเปล่า ลองย้อนกลับมาดูตัวเราเองสินะครับ ใช้เวลาตอนนี้ตรวจสอบตัวเองเพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะครับ ว่าเราดูแลสุขภาพของตัวเราเองเพียงพอแล้วหรือยัง แล้วถ้าไม่เพียงพอเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับ หรือว่าถ้าเพียงพอเนี่ยเพราะอะไรถึงทำให้คิดว่าเราดูแลรักษา อ่า เราดูแลรักษาสุขภาพของเราเพียงพอแล้วนะครับ อ่ะ เว้นระยะเวลาให้ตอบครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ สำหรับครูเติ้ลเนี่ย ครูเติ้ลว่าครูเติ้ลดูแลรักษาสุขภาพของตนเองเนี่ย เพียงพอแล้ว เอ่อ ยังไม่เพียงพอดีกว่า เพราะว่า อ่า ณ ตอนนี้เนี่ย ครูเติ้ลเนี่ยพยายามที่จะลด อ่า อาหารที่มันเป็นของหวานเนาะ ของหวานเช่นพวกไอติมอะไรพวกนี้นะครับ อะไรที่มันเป็นของหวานก็พยายามที่จะลดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะลดการปรุงอาหาร อ่า ลดการปรุงอาหาร พอเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ทำยากมากเลยนะนักเรียนมันเหมือนเราฝึกมาตั้งแต่เด็กอะว่าเราเข้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเราต้องตักน้ำตาลตักพริกตักปรุงทั้งๆที่บางทีมันอร่อยอยู่แล้วนะครับ ฝีมือแม่ค้าที่ทำมาให้คืออร่อยอยู่แล้ว แต่เราก็พยายามที่จะปรุงเนาะ จนบางทีปรุงแล้วมันก็เสียรส เพราะว่า อ่า การที่น้ำก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเนี่ยเขาปรุงรสอยู่ในนั้นมาแล้ว เขาใส่เครื่องปรุง เขาใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่อะไรมาอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วเราไปเพิ่มไปอีกก็ทำให้เพิ่มปริมาณของเครื่องปรุงนั้นเข้าไปอีก เพิ่มเค็ม เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราทำงานหนัก ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ครูเติ้ลมองว่าตัวครูเติ้ลเองยังดูแลไม่ดีพอ ไม่เพียงพอนะครับ ถ้าลดในเรื่องของการลดปรุงได้ก็จะดีมากใช่ไหมครับ ส่วนเรื่องของการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารตามเวลา การพักผ่อนไอ้พวกนี้ครูเติ้ลว่าเพียงพอแล้วแหละนะครับ เหลือแค่เรื่องที่ครูเติ้ลได้บอกเอาเอาเอาบอกไปเมื่อสักครู่นี้ โอเคนะครับ ก็แล้วนักเรียนล่ะนะครับ ตอบคล้ายๆกันกับครูเติ้ลหรือเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าใครเหมือนกับครูเติ้ลคล้ายๆครูเติ้ลยกมือหน่อย ถ้าไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรนะครับ มีใครไม่ตอบไหมไม่ได้นะครับ เสียงเริ่มแข็งแล้ว <laughs> ตอบนะครับนักเรียนก็พยายามตอบพยายามสื่อสารกันมานะ ก็ตว่าตอบตรงนั้นน่ะง่ายกว่ามาโรงเรียนด้วยนะ โรงเรียนนักเรียนต้องตอบต่อหน้าเพื่อนนะครับ อ่า เป็นการฝึกให้นักเรียนได้กล้าแสดงออก เพราะฉะนั้นฝึกซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ โอเค ต่อไป อ่ะ อ่า สไลด์นี้เป็นสไลด์สุดท้ายจบแล้วนะครับ แต่เนื้อหาเรายังไม่จบ เพราะว่า อ่า ก่อนอื่นเนี่ย เมื่อนักเรียนได้ตรวจสอบตัวเองแล้ว นักเรียนก็จะพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่เลยนะครับ เกิดจากการละเลยการดูแลสุขภาพของตัวเราเองนะครับ หรือว่าเรามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อะไรบ้างล่ะ เช่น กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ กินอาหารที่ไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ออกกำลังกายก็น้อย เครียดก็เครียดนะครับ ตรงนี้ก็ ส่งผล ต่อสุขภาพร่างกาย อีกทั้งมันรวมไปถึงโอกาสเสี่ยงต่อโรคด้วยนะครับ เนาะ การกินอาหารไม่มีประโยชน์ การออกกำลังกายน้อย ความเครียดในเสี่ยงต่อโรคนะครับ แล้วก็การเกิดภัยพิบัตินะ ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและทรัพย์สินเนาะ รวมไปถึงโรคระบาดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง สิบ ประการอย่างสม่ำเสมอ อันนี้คือความสำคัญของหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการนะครับ เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการแล้วก็จะทำให้ อ่า เรานั้น มีสุขภาพร่างกายที่เป็นยังไงครับ แข็งแรงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสำคัญของสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการ เนาะ อ่า ก็ อ่า ครูเติ้ลนึกออกแล้ว <laughs> นี่เว็บไซต์นะครับ บทเรียนจบแล้วเท่านี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อกันว่า เอ้ย ข้อต่างๆ แต่ละข้อในสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมันมีอะไรนะครับ วันนี้เอาไว้ที่ความสำคัญก่อน ให้นักเรียนไปทบทวนคำถามที่ครูเติ้ลได้ถามไปนะครับ แล้วก็พยายามเข้าใจว่าสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะไปทำแบบทดสอบในห้องเรียนของครูเติ้ล ปกติเนี่ย ครูเติ้ลก็จะโพสต์ในในห้องแบบนี้อยู่แล้วนี่ของน้องป สี่ เนาะ อ่า เนี่ยครับครูเติ้ลก็จะโพสต์ในห้องแบบนี้อยู่แล้วเนาะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นักเรียนก็กดเข้าไปได้นะครับ หรือถ้ามันเลื่อนหาเนี่ย พอเวลามันกดเข้ามาเยอะๆๆๆๆๆมันเลื่อนหายากก็มากดที่โน้ตได้เช่นเดียวกัน โน้ตตรงนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีเนาะ โอเค ก็เน้นย้ำซ้ำทวนตลอดนะครับ หรือเอ่อในเวลาจะเรียนนอกเวลา อ่า ไม่ใช่ในเวลาจะเรียนนอกเวลา คนที่เรียนในเวลาไม่ทัน อยากจะเรียนนอกเวลาก็เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ครูเติ้ล นี้ครูเติ้ลปิดเข้าใหม่ให้ดูเลย อ่า นี่นะครับ หน้าเว็บครูเติ้ลก็จะเป็นแบบนี้ พิมพ์ตรงข้างบนเลยก็ได้นะครับ พิมพ์ตรงเบราว์เซอร์ด้านบนเลยก็ได้เนาะว่า ดับเบิลยู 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 ครูเติ้ล นะครับ แต่ถ้า เอาแบบ ขั้นตอนที่จะแนะนำนะ ง่ายๆเลยไปเริ่มที่ Google ก่อน นี่เข้ามาที่แอป Google แบบนี้ใช่ไหมครับ มาหน้านี้ได้ก็เข้าไป Google ได้แล้ว เพราะว่าพิมพ์แค่นี้ครับ W สามตัว ปั๊บ พิมพ์ dot ไปหนึ่งตัว นี่ แล้วก็พิมพ์ชื่อครูเติ้ลมีตัวอะไรบ้างลูก ต้องสะกดได้แล้วนะ K R U T L E แค่นั้นเอง แล้วก็ dot ก็คือจุดอีกหนึ่งตัว แล้วก็ C O M แค่นั้นกด enter นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนี่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม กดเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะมาขึ้นหน้าเว็บตรงนี้ เห็นคำว่าห้องเรียนครูเติ้ลกดเข้าไปหนึ่งที แล้วหลังจากนั้นไปเลือกระดับชั้นของนักเรียน ซึ่งเป็นระดับชั้นป ห้า นะครับ ซึ่ง <laughs> ซึ่งเป็นระดับชั้นป ห้า นะครับ กดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็มาดูนะครับ บทเรียนต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ มีหนังสือของอ่า ดี แอล ที วี นะครับ เป็นหนังสือเสริมเนาะ และนักเรียนหนังสือหลักก็คือนักเรียนมีหนังสือเรียนสุขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นของอจทเนาะ ก็ไล่ลงมานะครับ อันนี้เป็นเทอมแรกไปเจ็ด แปด เทอมแรกครั้งที่สิบเอ็ด ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนจะมีนี่ป้ายสีเขียวแวบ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 สะดุดตาแบบนี้สีเขียวแป๊ดมาเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็เข้ามาดูเนาะ รับชมวิดีโอทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงที่หนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นตรวจสอบคะแนนนะครับ หรือว่าจะเป็นตรวจสอบผลการส่งงานต่างกันไหม ต่างกันนะครับ ตรวจสอบคะแนนมันก็จะมีคะแนนให้นักเรียนเห็น แต่ตรวจสอบการอ่ะตรวจสอบคะแนนมันก็จะมีทั้งคะแนนแล้วก็ชื่อของนักเรียน แต่ตรวจสอบการส่งงานก็จะมีแค่เลขที่แล้วก็เป็นอ่าเครื่องหมายว่าส่งงานแล้วหรือไม่ส่งงานแล้ว เอ้ยหรือไม่ส่งงานนะครับ ไปดูกันอ่าตรวจสอบคะแนนก่อน ปึ๊บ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 อ่านี่ก็จะมีรายชื่อนะครับ ของนักเรียนแล้วก็คะแนน โอ้โห มีมีใครให้เก่งกว่านี้ไหม สามทั้งห้องเลยนะครับ อืม โอเค เยี่ยมมากเห็นแล้ว ภูมิใจ <laughs> ต่อมาก็ ตรวจสอบการส่งงานนะครับ ก็จะไม่มีชื่อนะ ก็จะไม่มีชื่อ มีแค่เลขที่ให้นักเรียนได้ดูว่าหนูเลขที่นี้ส่งงานแล้วเป็นสีเขียว ถ้ายังไม่ส่งงานเป็นสีขาวพร้อมกับเลขศูนย์ แค่นี้เองนะครับ นักเรียนป ห้า น่าจะเข้าใจกันทุกคนเนาะ อ่ะ หมดแล้ว สำหรับคาบนี้ก็เอาไว้เท่านี้อย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันนะครับ ก็อ่าลืมไปอย่างหนึ่งเนาะ ลืมไปอย่างหนึ่งใครที่ยังอ่า ไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับ หรือว่าอ่านี่เว็บไซต์สแกนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ก็สแกนตรงนี้ก็ได้ วิดีโอที่อ่า เอามาสอนที่ครูเติ้ลอ่านอยู่นี้ ไปดูย้อนหลังใน YouTube ก็ได้เช่นกัน สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็จะเข้าไปในช่อง YouTube ใช่ไหมครับ เออแล้วก็กลุ่ม ไลน์ นี้ก็มีไว้ปรึกษาปัญหาต่างๆนะครับ บางทีเนี่ยครูเติ้ลอาจจะอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ บางทีหนูไม่เข้าใจอะไรหนูก็พิมพ์มาในนี้ได้เนาะ เอางี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับชั่วโมงนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ก็ต้องขอบใจนักเรียนทุกคนเนาะ ใครรับฟังมาถึงวินาทีนี้เนี่ย ขอบใจมากๆนะครับ ที่ตั้งใจเรียนนะครับ ก็สวัสดีครับ